โอ้หมานแล้วครับปอด
ตูมใหญ่ครับ
โว้ยโทษเห็ดละโงกเห็ดละโงก โอ้
ตูมใหญ่ครับ
หมานดีๆวะเอา
ทำกำปั้น
โอ้เป็นเห็ดละโงกธรรมดาพี่น้องเห็ดละโงก โอ้ ครับเห็ดยังครับเนี่ย
นี่ดูตรงนี้
อ๋อเห็ดผึ่ง
เราจะดูว่าเห็ดเป็นเห็ดผึ้ง มาเบิ้งมาเบิ้งละมาเบิ้ง
มามามา
เนี่ย
เนี่ยเอาเก็บ
เห็ดผึ้ง เนี่ยเห็ดผึ้งเบิ้งข้างล่างเด้อ
อ๋อ
จะเป็นเห็ดผึ้งกินเนี่ย
หมานนะครับ
นี่แหละกินได้ เนี่ยนะเบิ้งข้างล่างนี่เป็นเห็ดผึ้ง
หมานแล้วครับมันแล้วครับโอ้ยบ่หูจากเตะถิ่มไปแซวสะอยู่ครับเห็ดแบบนี้
นี่ เชื่อ ที่แรกว่าจะเห็ดเบื้องมาแม่นหาเบิ้งข้างล่าง
อ๋อ
นี่ เราดูข้างล่างว่าเป็นเห็ดผึ้ง
ครับผมโอ้หมานแล้วครับหมานแล้วครับ
ครับกินได้ครับ
โอ้เขามากกับพ่อเลยครับ โอ้ยหมานหมานพี่น้อง นี่อีก โอ้หมานแล้วครับ เขาหัวตะเขาไม้กับหมานเลยครับโอ้ มาครับมาครับ ชนะแท้ครับรอบนี้ บ่ยอมแพ้หรอกครับ มาแล้วครับ
มาแล้วครับผม โอ้มาอย่างมาพอหมูนี่พี่น้อง เหยียบครับผมที่ดอก โอ้จุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผมพี่น้อง มิตรสหายสายนักล่า มื้อนี้ทีมงานท่านใหญ่พานวินและก็หัวถนนฮันเตอร์ พาไป ล่าเห็ดครับผมพาไปไต่เห็ดตอนกลางคืน ที่หมายเฮาคือภูแลนคาจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง ไปครับเดินทางฮอดหมายจักทุ่มคอยไปติดตามว่า เฮาสิได้เห็ดบ่ ไปไต่เห็ดครับเป็น ครั้งแรกในรอบหลายสิบปีของพานใหญ่คือกัน เมื่อนี้สมาชิกเฮามีสุภาพสตรีสองท่านครับผม
Let's go.
แต่ว่าต้องไปลุ้นกันเบิ่งว่า สิไปเก็บเห็ดหรือสิไปนอน ไปครับผมออกเดินทาง มาถึงที่หมายแล้วครับพี่น้อง
ยังบ่ได้
ใกล้ที่หมายแล้ว
ครับเดี๋ยว
ว่าผิด ตอนนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จาก
จาก
อ้ายใจดีเพิ่นผ้าเขามาครับผม
ครับพวก อัญญะอยู่นะครับ
อ้ายชื่อหยังครับ
ชื่อเจียมครับ
ชื่อเจียมครับ
คนโคราชละ แต่ว่า
โอ้คนโคราชเนี่ย
มาได้เมียอยู่นี่
โอ้
อันนี้ก็
พ่อคนบ้านเดียวกันครับผม
บ้านเดียวกัน ครับผม
พี่เพิ่นอนุเคราะห์พาเฮาเข้ามาหมายบ่ซั่นเฮาก็เข้าบ่ถึงนะครับผม
เดี๋ยว ครับ แมน
โอ้ทางเข้ามา
อลังการ
อลังการขนาดเลยครับผม
อันนี้ หน่อยๆเดี๋ยวอีกเยอะอีกเยอะ ขึ้นไปทั้งผู้อีกหลาย
ขึ้นไปทั้งคนมีอีกหลายบ่ครับ
โอ้หลายหลายหลายเบิ่งแค่นี้ก็
โอ้
ไปแต่แล้วครับไปกันเลยครับผม
นี่ความใจดีของอ้ายเพิ่น
ครับไป
ไป
ไปครับตามไปเลย
เดินหน้าไป ไปหาเห็ด มองนี้เขามาต้องจอดครับมาพี่
ครับผมตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ
มาถึงหมายแล้วครับผม ไอ้เจียมเพิ่นพามาหอดหมาย
ไฟก็ดี
พาไปซองหาพร้อมครับผมเป็นการ เบิกเนตรให้กับทีมงานหัวถนนฮันเตอร์เฮา เปิดประสบการณ์ใหม่พี่น้อง ไปครับผม
ว่าย่านจะฝนนะครับ
วันนี้จะเป็นการแข่งเก็บเห็ดนะครับบัดนี้ ระวัง แม่บ้านครับผม สองคนครับ แม่ใหญ่นี่กับแม่ใหญ่สมพรครับผมที่แข่งกันหาเห็ดนะครับบาทเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นนะครับตอนสุดท้ายไผที่หมานก็ไผครับ
โอ้ยฉันบ่หมานแล้วบ่ได้เห็นเฮ็ดอยู่
มาแล้วครับดอกแรกพี่น้อง สะท้อนไฟเหลี่ยมภาพนะครับนี่
โอ้หมานแล้วครับดอกแรกครับ
ดอกแรกครับผม
ไปครับ
แรกแค่ไหน
หาต่อครับผม
เอาละ ไปต่อครับ นี่
หมานี่แหละครับ เอาเก็บเลยครับเก็บเลย มาครับเริ่มหมานแล้วครับ
โอ้ไข่น้อยพูดเนาะ
เริ่มหมานแล้วครับ
มันไข่น้อย
ระวังเหยียบเด้อดูนี่หนึ่งดอก
นะครับ โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
นี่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 อยู่ใต้ใบไม้อีกหนึ่งดอกครับเนี่ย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 เกี่ย
หมานแล้วครับพี่น้องหมานแล้วครับ
เนี่ยนี่นี่นี่อีกดอกหนึ่งครับเนี่ย
ครับ
เนี่ย
โอ้สองดอกครับผม
มันจะอยู่อย่างนี้ครับดู
โอ
ระวังเห้ยียบ
นี่ครับมึงคนพาหาครับหมานแล้วครับ
ระวังเหยียบนะครับ ดู
นี่เนี่ยมาเก็บ
เผื่อไม่เก็บ
หมานแล้วครับ
เนี่ยมันจะอยู่อย่างซี่ ดอกสวยดอกนี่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 ดอก
อันนี้อีหยังเนี่ย
เอานี่เก็บดิ
สวย นี่แหละมันจะอยู่อย่างซี่ละครับ นี่แหละครับเนี่ยนี่ดอกสวยเนี่ย เนี่ยนี่นี่ โอเค
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สองดอกแล้วหาเพื่อนหาหมู่ นี่แหละละโงกจะอยู่นี้ ละโงก
นี่
ฮะ
โอ้ดอกไงเลยครับ
โอ้ยนั่นแหละ นั่นแหละ
มาแล้วครับ
เจอหนึ่งดอกสองดอกก็หาอีก เจอ นี่แหละ
มาแล้วครับผม
เป็นอย่างนี้แหละละโงก
โอ้หมานครับ
งานครับ
อีกสองดอกเลยครับ
ดอกสวยครับ
ครับพี่มีอีกบ่
ดอกนึง
โอ้เดี๋ยวครับ
ละโงกละโงก
หมานแล้วครับผม มันบ่แม่น บ่แม่น เออ แม่น แม่น เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง โอ้ หมานนะครับ โอ้ แบบหมานเลยครับมื้อนี้ โอ้ หมานอีกแล้วครับ หมานไงเป็นคนพ้อครับ
ไหน เห็ดอะไรครับ
ละโงกใหญ่
โอ้
หา หา หา
หุ้ยเลย
โถ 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 หา หา หา
เก็บ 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 เก็บ
หาคู่มันบ่
มี มี
เมื่อกี้พ้อเห็ดละงากอยู่สามดอกครับ ว่าสิเก็บมาให้ทีมงานเบิ่งอยู่ว่า
ละงากอย่าเอานะครับ
มานะครับ
เออ มันต้องมีสิ มันสอดยังวะ หา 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 มันไม่มีดอกเดียวหรอกครับ มันต้องมี
มานะครับ มานะครับ
มาแล้วพี่น้อง
ดอกจูมนะ นี่ไข่ครับ ดูไข่ครับ
อันนี้หมานอีกแล้วครับ
นี่ครับ เก็บ ไข่ ไข่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าไข่
ว่ากิ้งกือกำลังกิน
หมานครับ ใส่ หมาน
โอ้ ของกินครับ
เก็บ เก็บ เก็บ
หาเบิ้ง อันนี้ไข่ครับ อันนี้ไข่ อันนี้ไข่เห็ดละโงก
หมานแล้วครับมื้อนี้ มา โอ้ เริ่มได้หลายแล้วครับ เริ่มได้หลายแล้วครับ
เห็นจักดอกบ่เห็ด
หมานอีกแล้วครับผม โอ้ยครับ อันนี้ไข่บ่ใหญ่ปานใดครับ หมานแล้วครับ มาครับ มาครับ โอ้ เริ่มได้เรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ หมานครับ หมาน เดี๋ยวหาเรื่อยๆครับ
มาแล้วครับผม โอ้ มายังมาพ้อหมู่นี่พี่น้อง เหยียบเหยียบครับผม สี่ดอก โอ้ย จุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกำลังหาอีกครับ หาเบิ่งอีก มันจะมีบ่ นี่ครับผม มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว เห็ดละโงก มาแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม อุ้ย กำลังพ่นดินขึ้นมาครับผม โอ้ย กำลังเป็นไข่พี่น้อง สวยสวยสองแต้ม
โอ้หมานแล้วครับผมพออีกแล้วครับ
นี่สองไข่ครับ
โอ้หมานแล้วครับหมานแล้วครับ
สองไข่เสียบแล้ว
มาเก็บมาเก็บ
เขาฟังฝุ่นเขามาฟังพี่
หมานแล้วครับผม
เขาฟังฝุ่นเขาฟังพี่เดี๋ยวเคลียร์หา
หมานแล้วครับ
ไข่เห็ดละโงกครับ
เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับตอนนี้
มันมีอยู่ใต้ใบไม้นั่นล่ะเขาหาบ่เห็นซื่อ
ครับหาเรื่อยๆครับช่วงนี้
มันมีที่ไหน มันเจอกับสายการพานไปดู
หาพออีกแล้วครับ โอ้ยเหยียบเหยียบ เนี่ยมันขาดสักต้นยกกระต้ายกขึ้น
โอ้
ยกออก ครับ มาแล้วครับผม นี่ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ มันมีอยู่3ดอกด้วยมัน
เหยียบค้างเขาแล้วมั้ง
โอ้เหยียบแล้วครับอีกดอกนึงมุน ไปครับมาแล้วครับ ครับมาแล้วครับ
มาน
พออีกแล้วครับ หมานแล้วครับผม เขามาเพิ่มกับหมานเลยครับ นั่นไงนั่นไง นี่ไง
โอ้นี่ไงนี่ไง
มามามา มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่บาน
มาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับแต่มันบานจากน้อยครับ
บานบานก็แค่นี้
มาครับผม
ผักหวาน
ต้นผักหวานครับพี่น้อง
นี่ครับ
แล้วก็ข้างล่างเป็น
เห็ดละโงกครับ
เห็ดละโงกครับผม
มาแล้วครับโอ้ ดอกไงเลยครับ
โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
น่าจะมีอีกว่ะ มันต้องมีแล้วเราบ่เห็น
เอาเลย
ดอกไงเลยครับ ไปครับหายเลยครับผมตอนนี้
เอาผักหวานไปด้วยนะ
ผักหวานหนึ่ง
ต้นผักหวาน
ครับไปครับ
นี่ต้นผักหวาน
นี่แหละผักหวานด้วย
ครับพออีกแล้วครับผม ละโงกไงครับผม โอ้ ดอกไงเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ดอกไงเลยครับดอกเนี่ยหมานครับผม โอ้พออีกครับพอไข่พร้อมครับผมหมานครับหมาน แล้วหาต่อเรื่อยๆครับ พอเห็ดอีกแล้วครับเห็ดอย่างน้อครับบัดนี้ ครับหมานนี่แหละครับ
นี่แล้วเอาให้แล้วว่าก็กินได้มันเห็ดอหย่างนั้นก็เอิ่น
เก็บไปก่อนครับจังค่อยเอาไปพิสูจน์ทั้งล่างครับผมหมานแล้วครับ โอ้หมานแล้วครับปอด
จูมใหญ่ครับ
โว้ยโทษเห็ดละโงกเห็ดละโงก โอ้
จูมใหญ่ครับ
หมานดีเดียวเอา
จำกำปั้นใช่ไหม เอ้ยผมคือมีจูมใหญ่
โอ้เป็นเห็ดละโงกธรรมดาเด้อพี่น้องเห็ดละโงกโอ้
คือมี
หมานแล้วครับหมานแล้ว
คือมีจูมเดียว
อืม
คือมีจูมเดียว
โอ้หมานขนาดครับ
หาอีก
เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับผม นะครับ
พ่อยี่สิบ
หมานแล้วครับหมานแล้วครับ เก็บสะสมไปแล้วพอไม่สองไข่ครับผม โอ้หมานเห็ดละโงกแล้วครับหมดนี้ ไปครับหมานครับผม ครับเอาหมานแล้วครับหมานแล้วครับ
เคลียร์เคลียร์
โอ
โอ้หมา
้
โอ้
นแล้วครับ
เดี๋ยวหา
ดอกงามๆเลยครับผม
ดี
ตอนนี้ก็สะสมมาเรื่อยๆอีกหนึ่งแต้มครับผม
ต้องมีงูมันนะ กำลังสอด
กำลังเกิดเนาะกระดาษเขาย่างกับไม้มันเป็นแบบไง
ตอนเช้าก็เพิ่งแล้ว
โอ้ดอกนี่งามครับครับ
นะ
ไงเลยครับดอกนี่ งามนะครับเอ้ยเห็ดละโงกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย งามครับครับ
หาดูงูมันมี
งามครับครับ
โอ้ โอ้หาเบิ่งหาเบิ่งระวังเหยียบ
โอ้
มานะครับ
คือไข่มัน
มีงูเด้มันมีงูเด้ กำลังสอดยังวะ
อืม
กำลังออกครับผม
แม่
มาแล้วครับ
แต่สิแกล้งอีหยังจังซี่มันมักสอดตัว
เขาจะไปอยู่หัดจิ
มันต้องมีงูแหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตาดีครับ
มาปล่อยอีกแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ ไข่หนึ่งครับผม ไข่ท้วนครับโดดๆเลย มาครับสรุปผลรอบแรกครับผมผลงาน
ที่หนึ่ง
ยกแรกครับผม
ยกแรก
ย่างจนขาลาก
ยกที่สองตาย
สมาชิกถอดใจแล้วครับ อันนี้ของผลงานของพรานใหญ่กับแม่บ้าน
มามา
อันนี้ผลงานของพรานวิน กับแม่บ้านคือกัน
เดี๋ยวพาไปขึ้นต้นช่วงนี้คนขึ้นหลายโพดเดี๋ยวไปดิ
หมานอยู่ครับผม
ได้
หมานอยู่
เดี๋ยว
คุ้มค่าเมื่อยอยู่
รอชมยกสองเลยครับ
รอชมยกสองครับเบิ่งว่าผู้ใดสิถอดใจก่อนผู้ใด
เอาครับผม เดี๋ยวรอหมายต่อไปแล้วครับ
หมายที่สองครับ ยกที่สองลุยกันต่อมื้อนี้ บ่แจ้งบ่หนีครับผมไปลุย
ไปครับรอบสองยกแรกนี่ พานใหญ่ครับ สีภรรยาชนะครับผม แต่เบิ้งยกสองนี่พานวินสิตีตื่นมาได้ปะครับ เดี๋ยวค่อยมาลองชมเลยครับ
ยาก
เห็ดอะไร โอ้เข้ามาหมายกับมันเลยครับ มากับพ่อเลยครับใครเห็ดละโงกครับผม
กำลังโผล่
กำลังโผล่กำลังโผล่
หมานนะครับ มาปุ๊บกับหมานปั๊บเลยครับ
นี่นะป่าเห็ดนี่นะขึ้น
เอาละครับ
นี่แหละนี่นะนี่แหละ
ไปครับลุยครับ
เห็นนี่ดิ
หมานแล้วครับ โอ้เขามากกับพ่อเลยครับ โอ้ยหมานหมานพี่น้อง นี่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 อีก โอ้หมานแล้วครับ เขาหัวแต่เขาไม้กับหมานเลยครับโอ้ มาครับมาครับ ชนะแท้ครับรอบนี้บ่ยอมแพ้แล้วครับ หมานแล้วครับ พ่ออีกแล้วครับผม
กำลังขึ้น
ดอกกำลังงามๆเลยครับ ผมหมานแล้วครับ พ่ออีกแล้วครับ จูมกำลังงามๆเลยครับ พ่ออีกแล้วครับโอ้เป็นเห็ดละโงกเหลืองครับผมป้าเนี่ย กำลังงามๆเลยครับ
กำลังขึ้น
เห็ดละโงกเหลืองครับผมงามเลยครับ มาครับมาครับ กำลังหลายนะครับ นี่ก็พ่อเรื่อยๆครับผม พอแล้วครับผม
อันนี้ครับไข่อันนี้เป็นละโงกใหญ่ๆงี้เป็นละโงกขาวอันนั้นละโงกเหลืองนู่นเหลืองหนึ่งสองอ่าฮะ
โอ้ มาแล้วครับ
นี่ครับ
อีกสองดอกครับผมโอ้ มาแล้วครับ
ป่าเห็ดครับแปลนๆครับ
มาแล้วครับผม
อย่างครับ
ละโงกเหลืองครับผม
พ่อทางนั้น
สองดอกครับผม
น่ะ
โอ้
เห็นบ่ล่ะ
มาแล้วครับ
เห็นบ่ล่ะไม้สอง
คือตาเจ้าก็ใช้ไฟเหยียดเนี่ย
อีกสองดอกครับผม เก็บเลยเก็บเลย เอาเลย
หาหมูมัน
มาแล้วครับ
หาไข่มัน
มาครับมาครับ
ได้ยังครับ
พอแล้วครับเห็ดละโงกครับผมโอ้ยไข่อย่างงามครับ อย่างงามเลยครับไข่
จูมสิ
จูมครับงามๆเลย โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ มาครับสะสมมาครับ โอ้พ่อเห็ดละโงกดอกนึงครับ แต่ผมกำลังงามนะครับดอกนี้ มาอีกแล้วครับ
ดูท้องมันยังไงท้องดู ละโงก
โอเค ละโงกครับ confirm แล้ว
ไงท้องผ่าอยู่
มาแล้วครับมาพ่ออีกแล้วครับ โอ้ดอกใหญ่ๆเลยครับ ตูมกำลังพอดีกินครับผม โอ้มาแล้วครับ เห็ดละโงกเหลืองนี่แซ่บด้วยครับพี่น้อง ไข่โอ้แบบใหญ่เลยครับ มาครับได้มาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ ขอนก้นกระต้าแล้วครับ มาแล้วครับพ่ออีกแล้วครับ มาเก็บเลยเก็บเลย
นี่ล่ะไอ้
เก็บแล้ว
ตะกร้า
นะครับมาแล้วครับ
อันนี้อีหยัง
บ่แม่นดอก เห็ดหำพระบ่เอา
จะสะอ่อน แต่ขั้นเขียวเห็ดหำพระ
เนี่ยมี มาแล้วครับบักในนะครับดอกนี่
เลย แต่สะอ่อน
โอ้ดอกอย่างงามพี่น้อง
เลย
หมานครับหมาน เก็บ มันนะครับ เก็บเลย
โอ้นั่นแหละหอมหอมเห็ดของใคร้อ่ะ
โอ เห็ดละโงกขาวผม
มันโคนโอ้นี่อีกหนึ่งไข่
ดอกงามๆเลยครับ
นี่ไข่หนึ่ง
มันนะครับ
บ่ทันเขาดอกตอนเช้าเห็ดข้าวเบิดขนม
มันแล้วครับเห็ดปวกครับ มันแล้วโอ้ดอกไงโอ้ยโมเมนเห็ดปวกเห็ดละโงก
ฮะ
เห็ดละโงกวะโอ้เห็ดละโงก โอ้เห็ดละโงกไงครับ โอ้ มาแล้วครับผมปล่อยแล้วครับสองดอกโอ้งามๆเลยครับ โอ้อันนี้มีเป็นฝาแฝดครับผมอยู่ข้างกันเลยครับ มาแล้วครับมาแล้ว
สรุป ยกที่สองพรานใหญ่ยอมแพ้
แบตไฟเบิด
เพราะว่า แบตเบิดครับผม
แบต นะ
ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับผมอันนี้ผลงานยกที่สองผลงานยกแรกอะ ใส่ลังไว้แล้ว รวมๆกับประมาณ 3-4 โลพ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง
ได้ อันนี้เฮ็ดไข่โชว์นี่ดูเฮ็ดไข่อยู่ไส
ครับ นี่ได้เฮ็ดไข่
หอม <laughs> เฮ็ดโผน
มาดอกหนึ่งเห็ดไข่มันเพิ่งออกครับผม
เฮ็ด
แล้วนั่นก็จะเป็นเห็ดละโงก
ไฟมันเบิดว่าซั่นดูว่าน่ะเลียวเห็นหยัง
ตอนนี้ก็ สมมาพาควรแก่เวลาแล้วครับต้องเดินทางกลับแล้วเพราะว่า เฮาก็เดินทางมาไกลพอสมควรครับ90 กิโลต้องเผื่อเวลาจักหน่อย
90 กิโล
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
แต่ว่ามื้อนี้ นอกจาก ขอบคุณ FC ขอบคุณ ผู้ติดตามที่เขามารับชมแล้วต้องขอบคุณ
ไปเจียม
ผู้นำทางพี่เจียมครับผม
สิเจียมครับ
เป็น
นี่ไฟเบิดก่อนว่าซั่นนี่
เนวิเกเตอร์นำทางถ้าบ่ได้
เราก็บ่ได้เฮ็ดหรอก
มัคคุเทศก์นี่ ผมว่าหลงล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมพี่น้อง
หลงล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าป่ามันโคกมันกว้างนี่เลยครับผม
อันนี้แค่ยังพูนปกติไปไกลกว่านี้
โอ
กันยาม้เว้นนี่เขาจะได้เหลียวอันนี้เขาก็ตีแล้วเรา
โหขันมาแต่ทีมงานกันเองนี่ คือที่ได้ทาจนแจ้งคุณน่ะต้องค่อยออก ไปครับกลับบ้านกันขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชม กำลังใจทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ มีคุณค่ามีประโยชน์กับทีมงานหัวถนนฮันเตอร์เป็นอย่างมาก เป็นกำลังใจได้เป็นอย่างดีครับผม
จ้าจ้า
สำหรับคลิปหาเห็ด ก็ ได้ใจอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะราตรีสวัสดิ์กันส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า เบิ่งว่าทีมงานเฮาสิไปแสวงหาแนวกินแบบใด ออกล่าแบบใด มีชีวิตบ่มีชีวิต <laughs> อันนี้ล่าแบบบ่มีชีวิตครับผม ขอบคุณครับ